อะไร อันนี้มาลุกมา ไม่เก็บไม้ไป อันนี้เก็บไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดก่อนปิดเพลงนี้ก่อน มาแล้ว
ไปลูกเก็บไม้ครับ
เอามานี่เอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อครับ เฮ้ย น้องพี
เก็บ
อ่ะนี่คือสิ่งที่คาดว่าจะได้จากงานอีเวนต์วันพรุ่งนี้นะครับนี่ดู เอาไปให้แบบนี้เดี๋ยวนี้ ก่อน ได้แค่ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็คือเป็นเพลงหนูเล่นผิด วิธีอ่ะ เอาไปให้แบบนี้เดี๋ยวนี้อื่นแล้วฮะอ่ะ ตึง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  ทำอย่างนั้นเดี๋ยวมัน ขอบคุณคุณป้าหนึ่งมาส่ง50ดวง มีไอมา ขาดลูกพอ อัญญา แล้ว มาแล้ว มาแล้วแบบนี้มา <laughs> มานั่ง มันเท่จริงๆมันครบเซตจริงๆมันทำได้ลูก โอ๊ย เอ้ย เนียนเท่แล้ว ใส่แล้วด้วย
พี่ร้องเพลงสั้นๆให้ฟัง
ที่เห็นว่า เมย์ช่วยหน่อย หูแว่นมันไปนี่เฉยๆ โอเคใจเย็นๆแล้วพี่
น้องพีทับพ่อไม่ได้ลูกออกไป
พี่ลุกก่อนลุก
พ่อเจ็บขาอยู่ลูก
เราอะไรนะ แต่งตัวขนาดนี้ต้องซ้อมร้องแล้ว
พ่อโดนอะไร
ก็โดนหนูกระแทกกันแหละชอบกระโดดใส่พ่อ
เก่งมากเก่งมาก
ดูแลพ่อ
Hi
Let's slow down.
And I and I and mouse <laughs> อ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะ อ่ะโชว์ของลูกสาวดีกว่า อ่ะ <laughs> หา เห็นแล้วลูก อ่ะโอเค
น้องพี่ไปแต่งตัวก่อน
น้องเพียงแต่งตัวไม่พออีกเหรอลูก
เอาอะไรพี่ที เอาบัตรอันไหนมาดูดิ อันไหน
เดี๋ยว Wheels on the Bus ดีกว่าเดี๋ยว Wheels on the Bus ไอ้บา เอาละไอ้บามาหาพ่อไหมไอ้บามานี่มามานี่มานี่ <laughs> เอ้ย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 คนนี้ทำเดี๋ยวพ่อยกให้ลูก
อันดายิ้มหวานเลย
จะไปใส่หมวกใส่มือ
นี่ทำ โอ้ยเขาจะได้รู้ว่าหนูอะพูดได้
แต่พี่จะเอาลงกระบะลงยังไง
น้องพี พี่ทีหายไปไหนแล้วเนี่ย เอาก่อน
พูดดีๆพูดดีๆ
พูดดีๆ
หันมาคุยกับมามี พูดเพราะๆครับ
ใส่หมวกดีนะ
น้องพีครับทำไมหนูจะต้องโวยวายด้วยลูก
ใส่หมวกใส่หมวก
พูดเพราะ คุณเก๋ส่งมา50ดวง
ไปนะคะ ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
เอลิซาเอลิซา said look at baby Aiwa Anya I can พิธีน่ารักที่สุดรักพิธีที่สุดแต่พิธีไม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว Watch them all day นะครับ วันนี้มาทันไลฟ์ด้วยคุณสิริการบอก
น้องพี่หนูจะโวยวายทำไมลูก
ลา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 
โอ้ยโอ้ย
It's all mine.
ไอ้วะ ไอ้วะเล่นอะไร
อ่ะหนูก็ยกอันนี้ไปก่อน
What is that โอ้ที่เปิด
ไม่ต้องโวยวายลูก
มีเด็กแอบเข้าไปในนั้น อ่ะแยกย้ายดีกว่าเพราะว่า ปิดได้แค่ห้างตู้เย็น
ไม่เป็นไรก็ต่อใหม่
ปิดเลยอ่ะไม่มีใครเต้นแล้วไม่มีใครทำอะไรแล้วเหนื่อยด้วย ขวดนี่นะไม่ได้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  โอ้อุตส่าห์ ปนุษอุตส่าห์ไปยกลำโพงลงมาจากข้างบน
เนี่ยหนูดูสิ เบบีเขานั่งจ้องน้องพีอยู่เนี่ยฮะลูก
ไม่ร้องกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร หวานให้พ่อทีนึงสิอัญญา
อัญญาต้องพูด daddy อีกทีหนึ่ง
น้องพี
พรุ่งนี้พ่อมีงานไปที่ไหนคะเป็นคือเครื่องบินกระดาษ Paper Plane คือแผ่นกระดาษ เจอเด็กๆพรุ่งนี้เราจะไปที่ Big C Plane หรือ Paper Plane Paper Plane แปลว่า Paper Plane Big C อะไรนะ Big C รัชดา บิ๊กซีรัชดานะทุกคน พรุ่งนี้เจอกันได้ที่บิ๊กซีรัชดา
ว่าอย่าโทษป้าเลยแล้วกันนะป้าแก่แล้ว
น่าจะ Paper Plane Paper Plane แนะนำว่าวันนี้ลองเข้าไปดูที่ Beam Oil Channel นะครับ มีคลิปใหม่
เอาใหม่เอาใหม่น้องพี่ทำอะไร
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
แล้วเวลาเหมือนเวลาน้องพี่ไปทำของคนอื่น
เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับลูกก่อนอ่ะ งานเขามีตั้งแต่เที่ยงเที่ยงอะเนอะ เที่ยงเที่ยงแต่ว่าเราไปบ่ายสี่ ถือว่า
20ก็ดีใจ
20ก็ดีใจแล้ว โอเค บ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ยเจอกันได้
เขามี Paper Plane ใช่ไหม
เออ ตอนนี้ติดเทรนด์อยู่ด้วย
เหรอลำดับที่เท่าไหร่
ตอนนี้20
Paper Plane ไปด้วย
Paper Plan ปะ Paper Plan <laughs> ตอนนี้ติด20แต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยๆช่วยกันดูมันก็จะค่อย